สวัสดีครับ วันนี้ก็แบตมอเตอร์ไซค์เสื่อมนะ แล้วผมยังไม่มีเวลาออกไปซื้อ ผมก็ไปหยิบตัว ซุปเปอร์คาปานะครับผม ตัวนี้มันจะตัวละ 2.3 โวลต์ 16 ฟารัดนะครับผม ก็อนุกรมกัน 1 2 3 4 5 6 ตัว 6 ก็มันรวมๆประมาณ 16 โวลต์นะครับผม ตัวนี้ก็เอามาต่อคอมดูก่อนนะ คืออันนี้แก้ขัดนะครับผม จริงๆต้องเปลี่ยนแบตนะ แต่ว่าผมไม่มีเวลาออกไปนะ เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูว่ามันจะดึงไฟจากตัวซุปเปอร์คาปาเท่าไหร่ เดี๋ยวนี่นะฮะ อันนี้กดเบรกนะครับผม มันจะดึงไฟออกไปนิดนึง ประมาณ 7 แอมป์นะครับผม ก็คือจากแบตอะมันขาดอยู่ 7 แอมป์นะฮะ มันก็เลยแบบว่าดึงไฟไป 7 แอมป์ นี่เร่งมันก็จะชาร์จกลับเข้าไปนะครับผม ก็อันนี้แก้ขัดนะ ก็วันนี้ก็มาเขาเรียกอะไร มาทำให้ดูเบื้องต้นนะครับผม หรือใครมีงบก็จะใส่เป็นลิเธียมฟอสเฟตก็ได้ แต่ลิเธียมฟอสเฟตอะผมยังหา BMS ไม่ได้นะฮะ พอดีประกอบเสร็จแล้วยังหา BMS ที่ใช้สตาร์ทคลิกไม่ได้ คือคลิกตัวนี้มันกินกระแสค่อนข้างเยอะฮะ กินประมาณ 70-80 แอมป์อะ ตัวนี้นะครับ ตัวคาบูเก่าอะ ก็เดี๋ยวผมปิดก่อน ตอนแรกมันดังเต๊ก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 ครับผม ก็เดี๋ยวผมลองให้ดูอีกรอบนึง เดี๋ยวผมกดเบรกนะฮะ กดเบรกก็จะมีกระแสไหลไปเลี้ยงไฟเบรก พอมันไหลเท่าไฟแบตแล้วมันก็จะหยุดนะครับผม อันนี้กดสตาร์ทประมาณ 7 คือติดลบก็คือชาร์จกลับเข้าไปในคาปานะครับผม คือเขาเรียกว่าอะไรอะ คือมันขาดอยู่นิดหน่อยอะฮะ คือบางทีมันก็ติด บางทีมันก็ไม่ติด ผมก็เลยพ่วงไว้ก่อน แต่ผมสั่งแบตมาแล้วนะ จริงๆต้องเปลี่ยนแบต อันนี้ทดลองเฉยๆ ครับ สวัสดีครับ